สวัสดีค่ะ
โอเคกะเพราโต๊ะ ไปทำอะไรมาวันนี้ไอ้ตั้งไอ้ตั้งไปไหนมาครับ
ไปชวนเนี่ย
ไปชื่ออันนี้เหรอครับ อ้าว เอาอะไรมาฝากกะเพราบ้างอะฮะผ้าปูที่นอนไปไหนเนี่ยอ้าวเอาอะไรมาฝากกะเพรากะเพราอยากได้ไหมคะ
อยากได้
อ้ายตัง
อ่าไอ้ตังเอาให้กะเพราเร็ว ว้าว เอลซ่า ว้าวว้าวสวยไหมครับ
สวยครับ
ไม่ถามกะเพราหนึ่งสวยไหมครับเฮ้
ยาย
มีหยัง
ว้าเอาขอบคุณหรือยังลูก
ขอบคุณค่ะ
อืม
เออเอลซ่าอีหยัง
นี่เด้เอา
นี่เอาอย่างลบเอาไว้กินเด้อนี่
อยากกินได้ลูก
ก็แล้ว
หอมมันหอมภาษีอมได้ห้ามกินเด้อกะเพรา
ยางลบเดี๋ยวลูก
บอกอยู่ว่าอย่าซื้อมาหลายอย่างลบมันก็มีนะฮะ
ยางลบน้องก็มีอยู่
อ่ะเอาเก็บไว้นะคะ ไปด้วยไหมคะ ไปเต้นกับวิปันไหมคะ
อยากเต้น
ไปไหมคะ
ไป
ห้ามไปไล่แมวนะคะ
อย่าไปจับแมวเด้อลูกเด้อ
เออถ้าไล่แมว ถ้าถ้าไล่แมวถ้าจับแมวนะ
มันจะ
กะเอาไว้อยู่ในวิปัสเลย
มันจะได้ฉีดยา
เออ มันจะได้ฉีดยา
เอามาใส่กระโปรงพี่จะไปเต้น
มีอย่างแน่เนาะอยู่ในน่ะเบิ่งดู มันมีอย่างแน่
แล้วใส่กระโปรงให้มาเร็ว
ไหนดูซิว้าว สมุดบันทึกเหรอคะอีอย่างอีกบันนี้กะเพราเบิ่งดู ลงมาไอ้ตังไหนเบิ่งมันมีอย่างอยู่ในฮะนั่นนะในกระเป๋าฮะเอามาพี่เอากระเป๋ามาเบิ่งสิมาเบิ่งพี่อหย่างนอโอ้มีไม้บรรทัดนำมีกบเอาเอานี่ใส่ไว้ นี่เอาเอามาใส่วันนี้ไปหาวิปัสไปหาวิปัสนำกันเนาะไปบ่
นี่
ไปหาวิปัสด้วยไหม
นี่
ไปหาวิปัสด้วยไหม
ไป
ไปค่ะ
เอาน้องใส่กระเป๋าน้องไว้ด้วยดิ
โอเค น้องใส่กระเป๋าน้องไว้เอาปิดไว้ ปิดอันนี้ไว้ก่อนเอารูดซิปปึ๊บโอ้ยขาดได้แล้วบัดนี้ป้า เอาใส่กระเป๋าน้องไว้บัดนี้ เอาใส่ไว้ทางในกระเป๋าน้องหัน
ท่านนายคนกระเป๋าหนอน
พูดอ่ะกะแม่นตัวสะเอาบ่แม่นจังไดสะ
เออจะ
วายบ่แม่นนะนะฮะอย่าไปเลียดแบบนั้น
ก็เดียว
ฮะปาดกระเป๋าน้องคือหลายแท้
มามามาใส่กระโปรงก่อนนะจะไป
เอา
มาเร็วเร็ว
ไปไปใส่กระโปรงไป
กระเป๋า
กระเพราไป เอาเอามะนาวมาใส่
น้องมาใส่กระโปรงก่อนจะไปนะไอ้ตา
ใส่ให้ได้ไหม
มาสีห้าอันนี้
กระเป๋า
มันสีฮักเหรอคะ
กระเป๋า
เน่ปิดได้อยู่ไม่อย่างสีฮักเดี๋ยวนี้เอาปิดไว้
กระเป๋ามาใส่กระโปรงกระโปรงก่อนเร็ว
น้องเติมใหม่บ้างอัน
ไอ้ดังไปใส่มาเมื่อนี้
นี่นี่นี่
เออไอ้ดังไปใส่มา
บุ
เอาตาย
เอาน้องมาใส่กระโปรงกับลูกมาจับไป
ไปไปใส่กระโปรง เอาใส่กระโปรง
กระโปรงก่อนเลย
โอ้ยอย่าเพิ่งถอด ใส่ไปเลย เอ้ย คนสวยเพิ่นสิไปเต้นกระบุยปัดเพิ่นสิไปเป็นหางเครื่อง โอ้โห ถอดกางเกงไหมไม่ต้องถอดเนาะใส่กระโปรง
ก็ถอดมาแล้ว
ห่านถอดซะแล้ว
เอามาใส่ตัวนี้จ้ะ
ไปใส่กางเกงน้อยพุ่น
กระเป๋า
กะเพรากะเพราไปถอดกางเกงออกมามันแลบออกมานะ
ตัวนั้นถอดออกซะตัวใหญ่ ตัวใหญ่ออกซะตัวนี้
อืม ว่าเห็น
เอาลงมา
จิมมี่
เอาลงมาเอาเอาน้องใส่กางเกงใน
หาใส่เออว้าย <laughs> มันมาเปิดจากทางนี้ โอ้ยบอดเต็มเต็มๆเลยกะเพราเว้ยปิดไว้อย่ามาโชว์ไม่เฮ้ยว้าย
อ๋อมาเนี่ย
สวยขนาดเลยเฮ้ยโอเคป้าไปหาปั๊ดไม่เติมเป็นเพื่อเอามาให้อ่ะนะแนวใส่คอฮะฮะพูดแต่ว่าใส่ให้แนวใส่คอ โอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายไอ้ตังบ๊ายบายปะไปหาไปปัดกัน ไปเต้นใช่แล้วสวัสดีครับ